ข้าวซอยไก่นะครับ อันนี้ ดูท่าทางน่าทานมากเราอยู่อ่างทองแต่เรามีอาหารเหนือนะครับทานด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ชาวอ่างทองที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการร้านนี้เข้าท่าผู้ว่าบอกต่อ ครั้งนี้เราพาทุกท่านมากันที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง ตามท่านชวนินทร์วงศ์สถิติรการ ที่ไปปฏิบัติราชการณที่ว่าการอำเภอโพธิ์ทอง และแวะมารับประทานอาหารกลางวันที่ร้านครัว Wooden House อาหารไทยญวนอ่างทอง พร้อมด้วยท่านนิมิตปัทมเจริญ ปลัดจังหวัดอ่างทอง ตามคำแนะนำของท่านอนุชาเรืองอมรวิวัฒน์นายอำเภอโพธิ์ทอง ซึ่งร้านก็อยู่ไม่ไกลค่ะ อยู่ข้างๆที่ว่าการอำเภอโพธิ์ทองนี่เอง โดยสำหรับใครที่เลือกมาฝากท้องที่ร้านครัว Wooden House เมื่อเลี้ยวเข้าไปบริเวณร้านแล้ว จะเห็นตัวร้านที่ทำจากไม้คล้ายกับบังกะโลซ่อนตัวอยู่ในร่มไม้ บรรยากาศร่มรื่นโปร่งสบาย ซึ่งกิมมิคที่น่าสนใจของร้านคือครัวแบบเปิดที่บริเวณด้านหน้าของร้านทำให้เราได้เห็นกรรมวิธีการปรุงอาหารกันแบบชัดๆ แบบจานต่อจานเลยค่ะ โดยเมนูเด็ดในมื้อนี้ของท่านผู้ว่าและท่านปลัดจังหวัดอ่างทองได้แก่ข้าวซอยไก่ ปอเปี๊ยะทอด ข้าวคลุกปลาซาบะ ขาไก่ตุ๋นลำไย และก๋วยเตี๋ยวหลอดยวนค่ะ แต่หากใครที่อยากทานอาหารเหนืออย่างขนมจีนน้ำเงี้ยว หรืออาหารไทยตามสั่งอย่างผัดกะเพรา ข้าวผัด ข้าวต้มทรงเครื่อง ทางร้านก็มีพร้อมเสิร์ฟเช่นกันค่ะ ทุกเมนูจัดเต็มทั้งอิ่มทั้งอร่อย ท่านผู้ว่ากับท่านปลัดจังหวัดอ่างทอง confirm เองเลยนะคะ
อาหารถูกปากมากครับ อร่อยมาก จังหวัดอ่างทอง เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวพอเราอิ่มกันนะครับ เราจะไปเดินย่อยไปกราบสักการะ องค์พระพุทธไสยาสน์หรือที่เรียกว่าพระนอนนะครับ ไปกราบพระบาทขององค์ท่านนะครับ เพื่อขอพรให้เกิดความเป็นสิริมงคลในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปที่วัดขุนอินทประมูลนะครับ ห่างจากนี่ประมาณ 10 นาทีนะครับ ทานข้าวกันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวตามไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันครับ
อิ่มอร่อยกับอาหารไทย-ญวนกันแล้ว ตามธรรมเนียมของเราก็จะขอพาทุกท่านไปเที่ยวต่อกันเพลินๆอีกสักหน่อยนะคะ คราวนี้เราจะพาทุกท่านไปหนึ่งในแลนด์มาร์คเมืองพระใหญ่ของจังหวัดอ่างทอง เพื่อไปกราบพระบาทองค์พระพุทธไสยาสน์ที่งดงามและขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย ที่วัดขุนอินทประมูล ใช้เวลาเดินทางจากร้านเพียง 10 นาทีเท่านั้นค่ะ โดยวัดขุนอินทประมูลแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลอินทประมูล อำเภอโพธิ์ทอง สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ชื่อของวัดมาจากขุนอินทประมูล นายอากรสมัยกรุงศรีอยุธยา ผู้บูรณะซ่อมแซมองค์พระพุทธไสยาสน์ ซึ่งพระพุทธไสยาสน์ขุนอินทประมูลองค์นี้มีความยาวกว่า 50 เมตร ถือเป็นพระนอนขนาดใหญ่อันดับ2ของประเทศไทย อีกทั้งยังมีพุทธลักษณะที่งดงาม พระพักตร์มีรอยยิ้มดูสงบเยือกเย็น และเชื่อกันว่าหากนำมือทั้งสองสัมผัสวันทาบนฝ่าพระบาทขององค์พระพุทธไสยาสน์แล้ว ท่านจะประทานพรให้มีอายุยืนยาว เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและร่ำรวยเงินทองค่ะ นอกจากนี้บริเวณด้านหลังองค์พระนอนยังมีโบสถ์ไฮเทคที่ติดตั้งลิฟต์เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว ด้วยประวัติศาสตร์ที่โดดเด่นและทัศนียภาพที่สวยงามร่มรื่นทำให้มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเยี่ยมเยือนวัดขุนอินทประมูลแห่งนี้ไม่ขาดสาย และสำหรับจังหวัดอ่างทองเอง วัดขุนอินทประมูลถือเป็นพุทธมณฑลสำคัญของจังหวัด ซึ่งชาวอ่างทองมักมาร่วมทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะประเพณีห่มผ้าพระนอนขอพรพระใหญ่ เพื่อเสริมสิริมงคลในช่วงเทศกาลสำคัญ ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วัดขุนอินทประมูลจึงเป็นหนึ่งในเส้นทางท่องเที่ยวสายมู 10 สัมผัสศรัทธาเที่ยววัดวาเมืองอ่างทอง ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศให้เดินทางมาตามรอยความศรัทธาได้เป็นอย่างดีค่ะ ขอขอบพระคุณชาวอ่างทองทุกท่านที่รับชมและสนับสนุนรายการร้านนี้เข้าท่าผู้ว่าบอกต่อ หัวหน้าส่วนชวนหิวและกินเที่ยวละไมไปกับนายอำเภอเป็นอย่างดี มาร่วมกันเป็นพลังสำคัญในการผลักดันจังหวัดอ่างทองให้น่าอยู่ น่ารัก และแนะนำความน่าเที่ยวน่ากินของอ่างทองไปสู่สายตาคนทั้งประเทศกันนะคะ สวัสดีค่ะ